กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเทหม่องอ่าสูบน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มากับน้องบุญทวีเพิ่นคือเก่ามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทั้งแม่เพิ่นก็มาเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย พ่อแม่เพิ่นกำลังหาแป้นอยู่เนาะสิไปอ่าตัด ตัดแป้นใส่อ่าเฮ็ดแบบ ขังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยอ่าโอเคเนาะก็ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ไปหับชมกันเลยเนาะว่า สิเป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยโอเคเนาะก็ไปกันเลย โอเคเนาะก็ไปกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าตะ สบายดีน้องบุญทวี
โดยสบายดีเด้อ
อ่าตะ เฮ็ดจังไดล่ะเฮา
เลือกแป้งนะ
นี่เอาแป้นตัวน้อยนี่ก็ได้นี่ นี่ตัวน้อยมุงบ้างนี่ นั่นละ อ่ะเอามา เดี๋ยวเฮาสิอ่าแทกอันนี้ก่อนเนาะ แทกเห็ดอันนี้ก่อนบัดนี้ ขุดแทกอันนี้ก่อนจึงก้อยปูนทีเดียวเลย สบายดีแม่ อ่า เจ้าหลีกก่อนก่อนเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้นี่เนาะ เป็นไดน้องบุญทวี ใช้เลยเชียร์นะเอามาในแม่ เขาสิคุดคุด ให้มันเพียงเพียงกัน
ได้อยู่หันอยู่กองแฟนนะ
โอ้ยช่างสายนะ
ปลูกดอกไม้
ใช้เลยเชียร์มีจังอัน
เดียวแล้วมีแต่ชาติ
จะเอาประมาณใดล่ะ ประมาณนี้บ่ ประมาณนี้บ่
เฮ้ยสองหนึ่ง ว่างคอยส่งมา บ่ว่างออกบ่ ตาม
มากอะไรบ่มากบ่มันเหยียบเทใส่เลยบ่รู้ว่าจังได
จะได้ หรือว่า
เทใส่เลย
อาจจะโกเอาก็ได้ดิ ทำเวลา
แม่นมางอ๋อทุก
ฮะ
แม่นมาง
เป็นจังไดวะมากออกบ่วะ
มางเอาเลย
มันสิบ่ผิดหรือว่าไม่ใช่
เทใส่แบบนี้มันก็
มางเอามางเอามันสิไล่
เนาะ
เออใส่ลูก พุดแล้วเลยพุดอันนั้นขึ้น
ขอขึ้นก็ได้
แบ มาก็ว่าแบ
คือเลยใช่ปะ
เอ็ดชูเอ็ดมัน
เลิกเนี่ยได้เนี่ย
เลิกแต่ใช้ได้
เอาเพิ่นบ่ออกน้ำซ้ำ
จะน้อยแล้วบ่
ขุดออกจักหน่อยนี่นะ
เคียงกันบ่
ขุดสะสะไปพุ่น
มีทมไหมจ๊ะนะหน้าทม
ขุดถมตัวนี้ก็ได้นะถมตัวนี้ก็ได้
ทมคุมนะ
เอาส่วนมันนี่แม่
ก็ได้
เสียมีอันเดียวไหม
เคียงกันเนาะ
อ่าเสียมันมีอันเดียวครับ เอาส่วนมา
ไฟฟ้าบ่อันนั้นบ่
ฮะ
ไฟฟ้าบ่
กล้องบ่แม่นไวไฟ
บ่มีนะ
ฮะ
ก็คือเห็นหงาไฟฟ้าอยู่
มันเป็นกล้องเลยอันนั้น
เนี่ยเปิดไฟฟ้าบ่
บ่แม่น
คือเห็นมีงาน
ต้องมีสายนะสาย ไวไฟ บ่แม่นบ่แม่น
กล้องมันที่เนาะ
ขาลงมานี่ เดี๋ยวแป๊บนึง ออกก่อนก็ได้ เดี๋ยวสิสอนเขาก่อน
อืมอืมอืม
อืมแบบนี้แหละอืม
ที่เขาไม่ดีใจเลย ตัวนี้ก็ไปอันอันนั้นอีกคนนี้อีกลุกลง
ผมเป็นหยังดอกเทปูนแล้วก็แหนมเลยแหละ แทกแป้นใช่ปะนี่เฮา
ถึงก็สี่อันเลยนะ เดี๋ยวตัดให้น้อยน้อยจะถึงพอ
ตัวนั้น
ประมาณนี้
นี่มันต่ำพวก
ใส่แล้ว นะตัดประมาณนี้ นอนลงลงเอานอนลง
ยังยังโมเพียงทางนี้ก็ใส่ถุงแล้วก็ต่ำ แล้วก็นะเอาลักนะมันก็ ลงอินยาวเท่าไหร่นี้ มันกลายขึ้นไปบนอีกล่ะ ยังมันพูดนะ
เอา เฮาก็เอาตัวนี้ให้มันสึงกันก็พอนี่ ตอกแค่นี้ อันนี้กายบ่เป็นหยังอันนี้
เนี่ยทำคุณกับกา
กายก็อย่า
กากระยำยาวพูดนั่นแหละ
โอเคเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดแบบกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเทปูนสามคนเนาะทั้งน้องบุญทวีน้องธงแล้วก็ทั้งแม่ มาซอยกันเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มา ลุยเลยบัดนี้เฮา ประมาณนี้ นี่ตอกใส่ตัวนี้เลยนี่ กูตอกใส่เลยนี่ใส่ละครตีคอนตีค่ะ เออ ตอกมือตัวเอง
ตอกที่มันก่อนก็ไปตอกกันนะ
มอลักมันก็ได้สิโท
ต้องเอาลักใส่พร้อมได้มันจะแน่น
ตอนนั้นหันหน้าโฟกัสออกมันกี่ได้
เอาเจ้าก็เห็นแบบชื่อๆเมื่อเจ้าสิป้าวันนี้เลยเนาะ ถึงแล้วบ่
ใช่ไหม
ตอบได้ดิ
เอาขู่ว่าคนชาย
เอากูนั่นแหละคนใส่ เอาบ่เชิงทำได้ก็ถอนออกก่อน อืมแม่แซงคือสียังบ่ได้มาแล้ว
แล้ว ราคาไหนเรา
เอาเหล็กกระปูมาแล้วตอกทั้งทั้งรวมนี่ก็พอ หยุดให้ให้อยู่เด้ ต่อตัวนี้ ขุดอันนี้ลงก่อนเพราะว่า มันบ่บ่จำพื้นเลยนะ มีแต่เสาะทั้งนั้นเลยให้มัน ให้มันเพียงลงไปทางพื้นมัน พื้นนั้นเพียงมันจะนั่นเอาเล็กกระปุกมา คือ
ยาว
เอาตัวนี้มันกดลงมา ยาวเลยกระตอกบวเขา เดี๋ยว หาไม่มาไกลก่อน มา
เวทจูงได้ด้วย
หยัง มันทั้งหมดแล้วแม่ ก็จิกายขึ้นสูงมานี่ขาวลงนี่ อ่าเรียบร้อย แล้วก็เอาอันนั้นตอก เอาเหล็กปูตอก นี่เอาเสียมมาสอกตรงนี้แขนเพียงกัน
จอยจอยนี่
สอกดินนี่นะหมูแป้น
อืม
โดนกินแขน ลุกตรงนี้เลย
มีเสียง
สีแดง สีแดงแล้ว
โอ้โหแม่นแล้ว พอดีผมนวด
แล้วนี่ ที่นี่ ลงไปนี่ก็ได้ ยังไม่ได้ตอบ มันคือยังขายอยู่ ไม่หนา ประมาณ เอาไม้ตัวนั้นนะ เอาไม้ตัวนั้นนะ ที่ทับมันไม่ได้ มันงอก็ได้นะ ตอกแบบ เรียบร้อย อ่าแต่ โอเคเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็ตอกแบบเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวทางน้องธงสิจบคลิปไว้ก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพากันก้อยปูนเนาะพ่อพี่น้องบัดนี้โอ้ อันนี้ก็ตอกแบบเดี๋ยวสิอ่าเอา ลักนี่ตอกอ้อมๆก่อนเนาะเพราะว่า พอยุงไว้ให้มันแบบบ่ให้มันติงไปใส่เนาะ โดยเดี๋ยวทางน้องธงก็จะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ป้าทางแม่
ได้แล้ว
ทางแม่แสงมันก็มาพอดีสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
กำลังตอกแบบ
เออถ้าคือบ่เฮ็ด
ได้อยู่ว่าสำนีแม่แสง
คือบ่เฮ็ดมันใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
ก็น่าจะได้แล้วสำนีเพราะว่าเราตัดแป้นพอดีแล้วเด้
อืม
ตัดแป้นได้แล้วได้แล้ว
ปูนจะมันสิบ่เหลือบ่น่ะสอบ บ่
พอดีพอเลยปูนสอบหนึ่งนะ
พอ โอเคอ่ะอันนี้นี่ขุดขี้ดินถมก้อนแจๆนี่นะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวจบคลิปก่อนเพราะว่า ยาวแล้วอ่ะโอเค
เออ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 
อ่า เอาสบายดีสบายดีข้างแม่แสง
สบายดีสบายดี
สบายดีแม่ มื้อนี้แม่เพิ่น มาซอย อ่ะโอเคเนาะก็ทางลุงธงก็จะได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาพบมาพอกันในคลิปหน้าเนาะในคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้แม่ เอฟ ซี อยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อที่เบิ่งคลิปของลุงธงตั้งแต่จนต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณา ทางลุงธงว่าผิดพลาดประการใดก็ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย ทางลุงธงก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี